โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันไทยแลนด์มาสเตอร์ 2025 รอบ 16 คน วันที่ 30 มกราคม เวลา 12 นาฬิกา คู่ที่ 1 คอร์ต 1 ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล พลล้นเคาะ กับเฟรมสุพิศราเปียวสามพราน คู่มือ 19 ของโลก พบกับหยางชิงซอยกับลุยล็อกล็อก คู่มือ 186 ของโลกจากฮ่องกง เวลา 12 นาฬิกา คู่ที่ 1 คอร์ต 2 ประเภทหญิงคู่ กชพรชัยชนะ กับปานวีพลเยี่ยม คู่มือ 181 ของโลก พบกับซูหยาชิงกับซังยู่ส่วนคู่มือ 118 ของโลกจากไต้หวัน เวลา 12 นาฬิกา 10 นาทีคู่ที่ 1 คอร์ต 4 ประเภทคู่ผสม โอโม่ภัคพลธีรรัตน์สกุล กับจอมแจ่มพไทมาศเหมือนวงคู่มือ 26 ของโลก พบกับเอ็มสุภักจอมเกาะกับป้อป้อทรัพย์สิริแต้รัตนชัยคู่มือ 108 ของโลก เวลา 12 นาฬิกา 50 นาทีคู่ที่ 2 คอร์ต 1 ประเภทหญิงเดี่ยว ธิดาพรกลีบยี่สุนมือ 133 ของโลก พบกับซิมยูจินมือ 19 ของโลกจากเกาหลีใต้ เวลา 12 นาฬิกา 50 นาทีคู่ที่ 2 คอร์ต 2 ประเภทคู่ผสม มิกรัชพลมักสสิธร กับวาวาณัฐมนไร้สวนคู่มือ 86 ของโลก พบกับโลหันกาปูกับแกดเดลวิภาชิวานีคู่มือ 38 ของโลกจากอินเดีย เวลา 13 นาฬิกา 40 นาทีคู่ที่ 3 คอร์ต 1 สุรสิทธิ์อริยะบารณีกุล กับอาทิตยาโปวานนท์ พบกับจาฟาฮิดายาตุลา กับเฟลิซาอัมบาตานาธาเนียนปาซาลิบู คู่มือ 57 ของโลกจากอินโดนีเซีย เวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีคู่ที่ 4 คอร์ต 1 ประเภทชายเดี่ยว กันกันตพลหวังเจริญมือ 40 ของโลก พบกับจูซวนเฉินมือ 169 ของโลกจากจีน เวลา 14 นาฬิกา 40 นาทีคู่ที่ 4 คอร์ต 3 ประเภทหญิงเดี่ยว แครอทพรพิชาเชยกีวงมือ 39 ของโลก พบกับจิวลลิรัตน์ชัยวันมือ 69 ของโลก เวลา 15 นาฬิกา 20 นาทีคู่ที่ 5 คอร์ต 1 ประเภทหญิงเดี่ยว หมิวพรปวีช่อชูวงศ์มือ 8 ของโลก พบกับเฉินซูยู่มือ 104 ของโลกจากไต้หวัน เวลา 16 นาฬิกา 10 นาทีคู่ที่ 6 คอร์ต 1 ประเภทคู่ผสม ไตเติ้ลรุธนภักดิ์อูบทอง กับเจนเชนชาวสุจิตประภารัตน์คู่มือ 22 ของโลก พบกับเกาเจียซวนกับวูเมงอิงคู่มือ 327 ของโลกจากจีน เวลา 16 นาฬิกา 10 นาทีคู่ที่ 6 คอร์ต 2 มินนี่ธมนวันนิธิอิทธิไกรมือ 79 ของโลก พบกับลีเน่ฮอยมาเคสเฟลมือ 25 ของโลกจากเดนมาร์ก เวลา 17 นาฬิกาคู่ที่ 7 คอร์ต 1 พิงพิชามนโอภาสนิพัฒน์มือ 119 ของโลก พบกับเมรัชนกอินทนนท์มือ 10 ของโลก เวลา 17 นาฬิกา 50 นาทีคู่ที่ 8 คอร์ต 1 ประเภทชายคู่ บาสเดชาพลพลุนเคราะห์กับสกายกิตินิพงษ์เกตเรนคู่มือ 55 ของโลก พบกับรามัตฮิดายัตกับเยเรเมียอีลิสโยเซยาคอบและบิตันคู่มือ 43 ของโลกจากอินโดนีเซีย เวลา 17:50 น.คู่ที่ 8 คอร์ด 2 หทัยทิพย์มิจาดกับณปภากรตุงคสถานคู่มือ 502 ของโลก พบกับณัฐมนไร้สวนกับธิดาพรกีบยี่สุนคู่มือ 87 ของโลก เวลา 18 นาฬิกาคู่ที่ 8 คอร์ด 4 ทีมวรพลทองสง่ากับโอ๊ตเฉลิมพลเจริญกิจอมรคู่มือ 68 ของโลก พบกับพีพิรชัยสุขพันธ์กับโอโม่ภัคพลธีรรัตน์สกุลคู่มือ 31 ของโลก เวลา 18:40 น.คู่ที่ 9 คอร์ด 1 ประเภทหญิงคู่ เกลักซิกากาลหะกับจอมแจ่มพนมาศเหมือนวงคู่มือ 17 ของโลก พบกับลิลินาฮิราโมโตะกับไมโกะคาวาโซเอะคู่จากญี่ปุ่น เวลา 18:40 น.คู่ที่ 9 คอร์ด 2 ยาตาวีมินเกตเกลี้ยงกับพัสออนพนเชษคู่มือ 207 ของโลก พบกับแลนนี่เทียมายาซารีกับซิตี้ฟาเดียซิวารามาดันติคู่มือ 55 ของโลกจากอินโดนีเซีย เวลา 19:30 น.คู่ที่ 10 คอร์ด 1 มูนาเบนยาพากับอันนานันทการเอี่ยมสะอาดคู่มือ 14 ของโลก พบกับเหลียงเย่ยีกับอิงวิงยังคู่มือ 180 ของโลกจากฮ่องกง เวลา 19:30 น.คู่ที่ 10 คอร์ด 2 วิชยพงษ์กัญจนะคีรีวงศ์กับนรเศรษฐ์เหล่าเทิดพงศ์คู่มือ 198 ของโลก พบกับพฤทวีคริสนามูทิลอยกับชัยปาติเคคู่มือ 86 ของโลกจากอินเดีย